มะม่วงกุ้งสดของเรา แล้วก็กุ้งสะดุ้งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ สีสันจัดจ้านได้ใจมากเลยค่ะทุกคนค่ะ น้ำยำอร่อยอร่อยค่ะ ซดน้ำยำให้ดู สุดยอดค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มค่ะ กุ้งนี่ใหญ่ค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ ช่วงนี้กินของแซ่บๆไปก่อนค่ะทุกคน อาการมันสลึมสลือง่วงๆเงี่ยงๆค่ะ ก็เลยจัดเลยค่ะ อยากง่วงนักหนา มาค่ะ มาค่ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าว่าบ่เอิ้นเด้อ มากินนำกันหลายๆคนค่ะ ดูดนิ้วช่วยกันค่ะ อร่อย ดูดนิ้วเลยค่ะ แซ่บจน โอเคค่ะ ขั้นตอนเราจะสับมะม่วงก่อนค่ะ ช่วงนี้ก็กินเปรี้ยวๆไปก่อนค่ะ แซ่บๆไปก่อนค่ะ อาการมันสลึมสลือค่ะ ตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนมานี่ มันยังไงไม่รู้ เหมือนคนท้องอยากกินแต่ของเปรี้ยวๆค่ะทุกคน อยากกินแต่ของแซ่บๆ แต่ไม่ท้องนะคะ ไม่มีมดลูกแล้วก็หั่นค่ะ ยำมะม่วงกุ้งค่ะทุกคนค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ มะม่วงนี่มันไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ ไม่เหมือนมะม่วงบ้านเราเนาะ มะม่วงบ้านเราเปรี้ยวได้ใจเลย แต่หั่นออกมาแล้วได้เยอะมากค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ หั่นออกมาแล้ว ค่ะนี่ค่ะวัตถุดิบของเราก็มีมะม่วงค่ะ1ลูก นี่ค่ะก็มีตะ มะนาวหัวหอม มะเขือเทศ นี่ ก็มีพริกป่นพริกกระเทียมสับมีหัวหอมแดงสับมีชูรส นี่ค่ะก็มีมะเขือเทศหั่นแล้วค่ะมีแครอทหั่นหน่อยเพื่อสีสันค่ะแล้วก็ผักชีไว้แต่งหน้าค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็กุ้งค่ะมีกุ้งสะดุ้งกับกุ้งสดของเราค่ะกุ้งสดนี่ป้าทัดคั้นน้ำมะนาวแล้วนะคะมันก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะถ้ากินสดๆหลายก็ช่วงนี้ก็โควิดเนาะ เอาใส่มะนาวฆ่าเชื้อหน่อย นี่ค่ะก็มีน้ำปลาร้านัวๆของเราค่ะ ก็มีน้ำปลาค่ะนี่ค่ะ นี่แหละค่ะวัตถุดิบ ก่อนที่เราจะยำเราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบก่อนค่ะทุกคน ทำกับข้าวนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆค่ะทุกคน ถ้วยชามพอทำเสร็จนี่กองเป็นภูเขาค่ะ นี่ค่ะเอามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะโอเคเลยค่ะก่อนอื่นเลยค่ะ พวกเราจะใส่ น้ำปลาร้านัวๆก่อนค่ะ น้ำปลาร้าประมาณนี้แหละค่ะใส่ไปเลยค่ะ น้ำปลาร้า น้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อมก็จะใส่ประมาณ1ช้อน2ช้อนก่อนค่ะ2ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ แล้วก็ผงนัวค่ะ อูมามิ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ก็จะมีพริกสด นี่ค่ะ พริกสดแล้วก็กระเทียมค่ะหั่น แล้วก็จะมีพริกป่นค่ะทุกคนนี่ เราก็ใส่นี่เลยค่ะ เผ็ดๆค่ะ1ช้อนโต๊ะ นี่ ใส่หอมลงไปค่ะ หอมหั่น น้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่2ช้อนโต๊ะก่อนค่ะกลัวมันเค็ม นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม ชิมดูรสค่ะ อร่อยแล้วทุกคน เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ กุ้งของเราค่ะ ก็จะมีกุ้งสะดุ้งค่ะ ก็จะมีกุ้งสดค่ะทุกคนนี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีผักของเราค่ะ นี่ค่ะผัก มีผักชีแครอท มะเขือเทศหั่น และนี่ค่ะ ผักขึ้นช่าย เราก็เด็ดเลยค่ะ ผักขึ้นช่ายของพวกเรา มะม่วงค่ะ เราก็ใส่ประมาณกำมือหนึ่งนี่ค่ะ มะนาวค่ะ มะนาว เราต้องเพิ่มความเปรี้ยวมะนาวหน่อยค่ะ เพราะว่ามะนาวนี่มะม่วงมันไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ หรือหั่นเอาเปลือกใส่ด้วยค่ะ ค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันค่ะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะทุกคนสีสัน นี่ ยำมะม่วงยั่วๆค่ะ ทั้งกุ้งสดทั้งกุ้งสะดุ้งค่ะทุกคนค่ะ ชิมดูรสค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเพิ่มมะนาวนิดหนึ่งค่ะ จานเลยค่ะ น่ากินมากทุกคน สีสันสุดยอด เลิศเลนเต็นทุกคนขา ทั้งสดทั้งดิบค่ะ ทั้งชะเด้ง ยำมะม่วงกุ้งสดของเรา แล้วก็กุ้งสะดุ้งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ สีสันจัดจ้านได้ใจมากเลยค่ะทุกคนค่ะ น้ำยำอร่อยอร่อยค่ะ ซดน้ำยำให้ดู สุดยอดค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มค่ะ กุ้งนี่ใหญ่ค่ะทุกคน มาค่ะ ชิมดู มะม่วงของเราก็เหลือค่ะ กินให้ดูอีกคำค่ะ สุดยอด อันนี้ก็กุ้งดิบค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ พริกเน้นๆค่ะ แซ่บหลายทุกคนเอ๋ย หายง่วงไหมคราวนี้ หายง่วงเลยค่ะ ตาสว่างปิ๊บเดียวเลยค่ะ มาอีกคำโชว์ค่ะ อร่อย ซดน้ำ ซดน้ำ สุดยอดค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องป้าทัด thatawan channel ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าทำคลิปต่อไปค่ะ กระดิ่งอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ เลิฟเลิฟ.